คชาภาพาไปมูเหนือใต้ออกตกก็จะพาไปมูใกล้ไกลแค่ไหนก็จะบินไปมูคชาภาพาไปมู
ท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวข้องยังไงกับพระพุทธชินราชฮะ
ท้าวเวสสุวรรณถือว่าเป็นอธิบดีเป็นเจ้าของยักษ์ทูตผีอสูรกายทั้งหมด
จริงๆแล้วปรากฏการณ์ท้าวเวสสุวรรณเกิดขึ้นที่พิษณุโลกทำให้คนรู้ว่าท้าวเวสสุวรรณองค์แรกจริงๆอ่ะอยู่ที่พิษณุโลก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณก็ไปมาแล้ว
ไปมาแล้วครับ
เป็นไงบ้างฮะ
โอ้โหแค่เห็นองค์พระท่านเนี่ยผมก็รู้สึกว่าขนลุกแล้วครับแล้วได้ไปกราบไหว้ด้วยแล้วก็ยังได้ไปรู้ข้อมูลใหม่ๆคือท้าว
สวยงามมาก
ครับ
เวสสุวรรณองค์แรกของประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่นี่ใช่ครับ
ครับ
กลับมาความเปลี่ยนแปลงคุณเป็นยังไง
เปลี่ยนเยอะมากผมว่าคนรอบข้างผมก็เห็นเหมือนกันอย่างงานก็เยอะขึ้นอย่างเรื่องของที่ว่ามีปัญหาอะไรที่ผ่านๆมาก็แก้ไขง่ายมากใช่ครับ
อืม ดีขึ้นใช่ไหมคะ อืม
คือเอาง่ายๆแรกๆเรื่องเงิน
ครับ
ชักหน้าไม่ถึงหลัง
ใช่
อืม
อย่างดาราเป็นหมดตอนนี้ไม่ต้องแอปเลยเพราะว่าที่ผ่านมาโดยเฉพาะดาราถ่ายละคร
โควิด
เหรอคะ
โควิดมาปุ๊บอ่ะเราจะเอาเงินที่ไหนอ่ะเพราะละครมันถ่ายไม่ได้มาเกือบสองปีนะ
อ๋อเออใช่ใช่ ใช่
ครับ
เราถ่ายละครกันไม่ได้เป็นปีนะ
จริงครับ
อืม
แล้วละครก็คือทับมันเป็นตอนถูกต้องไหมตอนออกอากาศถึงจะได้เงิน
อืม อืม
ครับ
ตอนนั้นก็คือรีรันเยอะ
โอ้โหและรีรันเราไม่ได้ได้เงินเหมือนเหมือนคนอื่นเขาใช่ครับ
อ๋อไม่ได้เหมือนค่ะ
ใช่
ทีนี้เราก็ไม่มีรายได้เลยช่วงนั้นแต่พอไปไหว้แล้วกลับมาเสร็จปุ๊บเนี่ยรายได้มาเยอะมาก
อืม
มาเยอะจริงๆครับ
อย่างคุณธัญญาเหตุการณ์ที่เกิดไม่เกิดขึ้นกับคุณเนี่ยเขาบอกเกิดมาจากคุณแจ็คเลย
ใช่
เวลาคุณแจ็คไปไหว้ปู่อือลือหรือไปไหว้พี่คุณจะขอว่าไง
ใช่
เอ่ออย่างท้าวเวสสุวรรณเนี่ยผมก็ไหว้ไหว้ขอพรไหว้ขอพระพุทธชินราชแล้วก็ข้างๆคือท้าวเวสสุวรรณพี่มดดำเนี่ยเป็นคนแนะนำก่อนอันดับแรก
ครับ
แล้วผมก็ไหว้บอกว่าขอให้กลับไปเนี่ยหมดหนี้หมดสิน
อืม
ผมเนี่ยก็พอไหว้ปุ๊บเนี่ยผมก็ปิดบ้านอย่างที่บอกแล้วก็
ใครจะคิดนะคุณจริง
ขอทุกสิ่งทุกอย่าง งานชิ้นใหญ่ๆที่แบบว่าน่าจะได้ยากก็กลับว่าได้
ๆอืม
กลับมาได้
ทุกวันนี้อย่างที่คุณบอกเมื่อกี้หมอปลายพูดไปแล้วเฮ้ยท้าวเวสสุวรรณทำไมคำถามที่เมื่อกี้เราถามกัน
ค่ะ
ปีนี้กระแสที่เกิดขึ้นในประเทศไทยมีสองกระแส
อ่ะ
ใช่ครับ
หนึ่งถ้ำนาคา
ค่ะ
อืม
สองท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวส
ครับ
วันนี้เราก็ได้คำตอบแล้วทำไมถึงเป็นคู่กัน
ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณดูจริงๆนะฮะ
ค่ะ
คุณธัญญา
อืม
คุณธัญญาเนี่ยโทรมามดดำฉันไม่อยากจะเชื่อเลย
อืม
อืม
คือเขาจำคำจากคุณ
ครับ
ใช่
คือปลดหนี้ปลดสิน
ครับ
เขาบอกว่าใช่เขาทำสตูดิโอไง
ฉันก็ ฉันก็ไปขอบ้างดีกว่า
ฮะ
เออเขาไปขอบางสตูดิโอนะลงทุนไปสิบสิบล้าน
ครับ
อืม
ไปสิบล้านนะ
ครับ
ใช่
โทรทุมธานีไปกู้ไปกู้ธนาคารมา
กูแบงค์ใช่
ครับ
ปรากฏนางก็บอกไปขอปลดหนี้ปลดสิน
ฮะ
ตอนนั้นฉันเป็นคนพานางบอกพี่ย่าพี่ย่าสวดชินบัญชรเป็นไหมเป็นที่จริงแล้วถ้าใครสวดชินบัญชรนั่นแหละคุณบูชาท้าวเวสสุวรรณมาตลอด
อืม
ปรากฏพี่ย่าเขาตั้งใจสวดบอกเออไม่รู้นะตัวมันเองเชื่อว่ามีคำว่าท้าวเวสสุวรรณอยู่แล้ว
โอ้ไม่น่าเชื่อ อืม
อย่างหนึ่งคือรู้สึกว่า มีพลังอะวันนี้ตัวมดดำเองไม่ต้องอะไรเยอะนะคือ
ครับ
ค่ะ
เราอายุเยอะอะเล็กเสียสาย
อืมใช่
จะไปพลังเหมือนเด็กๆมันไม่ได้แล้วอะ
อืม
อืม
เมื่อก่อนมันมี
อ่ะ
เวลาวันนี้ไหว้พระขอให้เรากลับมามีพลังขอให้เรามี มีมีแรงที่จะ
อืม
ที่จะทำงาน
ค่ะ
ครับผม
วันหนึ่งโอเคแหละสมัยเด็กๆอย่างที่เราบอกว่ายี่สิบกว่า มันก็คือ
ยังยังไหวยังไหวยังคือ
ยังอยากได้อยากมีอยากอะไร
ใช่
ครับ
สามสิบกว่า เราขอแบบเอ้ยขอให้มันมีณวันนี้สี่สิบกว่าปุ๊บขอให้มันมั่นคง
อืม
ครับ
ขอให้มันแบบอยู่ได้มีแรงที่จะสู้อะไรต่อไปได้เอาจริงนะ
ใช่ ใช่
ล็อกไว้
ท้าวเวสสุวรรณองค์หนึ่งคือที่วัดใหญ่เขาให้มดดำมาคืออันเนี้ย
ครับ
ค่ะ
อืม
มดดำก็จะไปที่หัวเตียง
ฮะ
อืม
แล้วก็บอกว่าเนี่ยณวันนี้จะขอทำห้องพระใหม่
ครับ
อืม
จะขอทำห้องพระใหม่ก็จะทำที่วางสองที่
อืม
ก็คือจะมีท้าวเวสสุวรรณวางองค์หนึ่ง
ครับ
แล้วก็มีปู่อือลือที่ตัวเองนับถือ
ฮะ
ก็เดี๋ยวทำห้องพระแล้วก็หลังจากปุ๊บก็จะได้เงินน่ะ
ครับ
อืม
ได้เงินมาทำอย่างที่รู้ว่าทำบ้านที่โอ้โห
นี่แหละ
หาเงินเท่าไหร่ก็ไม่พอหรอกทำบ้านอ่ะ
อืมจริง
ฮะ
อันนี้
อันนี้คือท้าวเวสสุวรรณที่ทางวัดใหญ่ให้
ใช่ทางวัดใหญ่
นี่แหละนี่แหละนี่แหละ
มดดำมา
นี่ค่ะ แม่ห้ามให้ใครเด็ดขาดนะองค์เนี้ย
โอ้โห
มีแค่องค์เดียวค่ะ
โอ้โหเป็นเรื่องแล้ว
ไม่ไม่เขาไม่ได้มีสร้าง มีแค่องค์เดียวทำให้
เขาทำให้มดดำ
ทำให้พี่มด
เขาจะอยู่ในห้องพระมดดำเนี่ยแหละ
ใช่ สวยมากองค์เนี้ย แม่ระวังนะ เดี๋ยวเผื่อแจ็คไปอะไร
เอ๊ะคุณแจ็คยิ้มแปลกๆนะ
แล้วก็ตอนตอนนี้คือยังไม่มาเพราะอันนี้เขาจะหลอกกันเดือนเมษายน
ผมได้องค์เล็กผมได้องค์เล็ก
ใช่ค่ะ
อันนี้จริงๆแล้วนะครับตั้งแต่ตอนนั้นมาดำไปกับคุณตุมตามป่ะ
ใช่ค่ะ ตูมตาม
ใช่ไหมไปกับตุมตาม
ใช่ค่ะ
ครับ
เสร็จแล้วยังบอกตุมตามว่าตุมตาม ไปถึงปุ๊บมูดีวีจะกลับแล้วตุมตามเดี๋ยวเราถ่ายเสร็จเรากลับเลยนะเรากลับเลยนะ
อืม
ตุมตามเรากลับแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยปรากฏว่า แค่ไปเห็นท้าวเวสสุวรรณองค์นั้นน่ะ ที่อยู่ตรงพระพุทธชินราช ตูม ไม่อยากกลับเนาะ อยากไหว้หาไปตูมตามเอาไงวะ พี่มด ตูมตามรู้สึกว่าเฮ้ยเคยได้ยินคำว่าปิติไหม
อืม
เราไหว้พุทธชินราชเราก็ดีใจแล้วถูกต้องไหมครับปกติพระพุทธชินราชเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ ใช่
อืม
เราไปเห็นหน้าพุทธชินราชเนี่ยก็ดีใจแล้ว
ครับ
ปรากฏว่าตอนนั้นมดดำกับตูมตามได้มีโอกาสรู้เรื่องราวของท้าวเวสสุวรรณ
ค่ะ
ที่อยู่พระพุทธชินราช ท้าวเวสสุวรรณเกี่ยวข้องยังไงกับพระพุทธชินราชฮะ
คือหนึ่งท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็น หนึ่งในปัญจเทพศาสตราวุธห้าอย่างที่สถิตรักษาพระวิหารพระพุทธชินราช
ครับ
ดังนั้นพระวิหารพระพุทธชินราชที่รอดศึกอาแซหุ่นกี้ตีเมืองพิษณุโลกปรากฏว่าศาสนสถานไหม้หมดนะยกเว้นพระวิหารพระพุทธชินราชก็มีปัญจเทพศาสตราวุธ
อืม ที่นี่
ดังนั้นวิหารนี้จึงเป็นสถาปัตยกรรมสุโขทัยที่สมบูรณ์ที่สุดเหลืออยู่แห่งเดียวในประเทศไทย
และถือว่าท้าวเวสสุวรรณณจุดตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณที่เก่าแก่ที่สุด
อันนี้เป็นเทพเวสสุวรรณที่เป็นโลหะ หล่อในสมัยอยุธยาเป็นปางนั่งหนึ่งเดียวในประเทศไทยอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นอาละวกยักษ์มีผ้าวิเศษอยู่บนศีรษะ นี่ก็คือ
ออกคนละองค์กัน
คนละองค์แต่ท้าวเวสสุวรรณถือว่าเป็นอธิบดีเป็นเจ้าของยักษ์ทูตผีอสูรกายทั้งหมด
คือคนทั่วไปไปมานี่ก็คืออยากมาไหว้ตรงนี้ก็เขาสามารถขอเข้ามาไหว้ได้
คือ ทางวัดกำลังจะจัดระบบว่าอาจจะเปิดให้พี่น้องประชาชนมีเสียงเรียกร้องว่าอยากจะเข้ามาไหว้ใกล้ๆเพราะปกติเนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างคือรัตนบัลลังก์แต่ทางวัดก็กำลังจะบริหารจัดการที่จะให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามาไหว้ใกล้ที่สุดเพื่อขอพร
ณจุดตรงนี้ถ้ามีโอกาส
ครับ
ตอนนั้น อาจารย์
ครับ
อาจารย์โจ้
เขาก็ให้อาจารย์โจ้
อาจารย์โจ้น่ารักมาก
เขาก็เอาคุณมดดำ
ค่ะ
เก็บไว้นะ
อืม
เก็บอะไรวะ เนี่ยก็ให้เป็นเหรียญนี้มดดำมา
ค่ะ
นี่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสามเป็นครั้งแรกที่มดดำได้ไปอันนี้ของวัดใหญ่นะ
ครับ
ค่ะ
ของที่วัด
ฮะ
วัดใหญ่วัดใหญ่
พระพุทธชินราชเนี่ยแหละ
ครับ
ให้มดดำมาเก็บไว้นะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเมืองพิษณุโลกแล้วเต้ก็เก็บไว้อย่างนั้นอ่ะ
ใช่
อ่า
เพราะฉะนั้นวันนี้ ขอเอามาแจก
ค่ะ
สำหรับคนที่ดูรายการคชาภาพาไปมู
ค่ะ
ครับ
อันนี้คือของส่วนตัวที่มดดำเก็บไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม
ค่ะ
ตอนนั้นก็ให้มาสองกล่องอยู่หกร้อยองค์
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ มดดำขอแจกหมดเลยเพราะว่าอยากจะแจกหมดเลยอันนี้ไม่ใช่ของปีล่าสุดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเขาให้มดดำมาเนี่ยขอแจกสำหรับท่านที่ดูรายการคชาภาพาไปมูวันนี้
ครับ
แล้ววันนั้นเนี่ยผ้ายันที่เขาให้มาเป็นปึกๆๆๆเนี่ย
อือหือนี่คือวันที่เราไปบวงสรวงเลย
อันนี้ขนาดขนาดผ้ายันอะ
ครับ
เขาเขาแจกฟรีหน้าวัดนะคะ
ครับ
ยังไม่มีเลยตอนเนี้ย
ตอนนี้คือหาไม่ได้
โอ้โห
ไม่มีแล้วค่ะขนาดมีคนตั้งรับซื้อยังไม่มีเลยพี่มดอันเนี้ย
แล้ว
ฮะ
อันนี้คือรุ่นวัดแตกรอบที่หนึ่งที่พี่มดไปรอบแล้ว
ฮะ
ตามตำนานความเชื่อกล่าวว่าท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นอธิบดีแห่งอสูรหรือเจ้าแห่งพูดผีปีศาจทั้งหลายโดยท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ หากบูชาท่านไว้ก็จะช่วยให้อยู่ร่มเย็นแคล้วคลาดปลอดภัยและเนื่องจากท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งความมั่งคั่งที่บูชาแล้วรวยทำให้กระแสท่านท้าวเวสสุวรรณเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมาก และอีกรุ่นหนึ่งที่คุณมดดำได้นำมาเป็นพระเม็ดแตงสองหน้ารุ่นเสาห้าด้านหน้าเป็นองค์พระพุทธชินราชและอีกด้านหนึ่งเป็นองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณรุ่นเสาห้ามหามงคล ซึ่งเหรียญนี้คุณทรายและคุณมดดำได้เข้าร่วมพิธีอย่างยิ่งใหญ่ที่วัดหลวงพ่อพระพุทธชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหาร และอีกหนึ่งสิ่งที่หลายคนต่อคิวรอคือผ้ายันซึ่งหลายท่านเรียกผ้ายันนี้ว่าผ้ายันท้าวเวสรุ่นวัดแตกคนไปรอคิวบูชากันตั้งแต่กลางคืนของวันก่อนเปิด แต่วันนี้คุณมดดำได้นำมาฝากแฟนๆรายการคชาภาพาไปมูอีกเช่นเคย
และแน่นอนว่าอย่างมาดามฟินเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
กลิ่นคลาสสิกเนี่ยอย่างมาดามเนี่ยจะใช้กันฟินอินเลิฟกับฟินอินแบล็คคู่กัน
คู่พระอันนี้ต้องบอกคู่พระคู่นางของมาดามฟินเลย
เพราะอะไรมาจุดเริ่มต้นของมาดามฟินคืออันนี้
ฟิน in Love ฟิน in Black เพราะว่าเป็นกลิ่นแรกที่ตอนแรกสีแดงเนี่ยคือเราทำมาสำหรับต้องการให้ผู้หญิงอะฉีดไปแบบไปอยู่กับแฟนให้ผู้หญิงแบบดูอ่อนหวานดูน่ารักค่ะพออ่อนหวานน่ารักแล้วปุ๊บก็แบบ
ฮะ ฟินอินแบล็ค
กลายร่างเป็นแบบชายเซ็กซี่ลึกลับน่าค้นหา
ฟินอินแบล็คนี่เขาบอกว่า จริง
หอมมาก
ใช่
หลายๆคนก็บอกฟินอินแบล็คเนี่ยมันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่ารู้สึกเหงา
หอมจริงๆ
ครับ
เออแล้วมันจะตอบโจทย์สำหรับคนที่แบบว่า
เตรียมล่าเหยื่อค่ะแม่
เอออะไรอย่างเงี้ยมันจะตอบโจทย์ได้เลยเห็นดาราผู้ชายหลายคนมาใช้อย่างพลอยเองใช้
นี่ของผมนี่ใช้ฟินไลท์
ค่ะมู ค่ะ
ฮะ
ฟินไลฟ์
แต่ฟินมูนี่ผมก็มีเหมือนกันหอมเหมือนกันผมจะ
ฮะ
ค่ะ
ใช้คนละสถานการณ์กัน
ค่ะ
ฮะ
ฟินไลฟ์เนี่ย
อย่างฟิ ฟินไลท์นี่ผมผมใช้ตอนขี่มอเตอร์ไซค์
ที่ใช้ อ่า
อืม
ผมแบบ activity แบบอย่างออกกำลังกายหรือไปเตะบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ฟินมูนี่ผมเข้างานสังคม
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
โหอันนี้จะแบบดูดีมากเลย
เหรอ
ครับ
คือต้องบอกว่าสมมติเอาเอาง่ายๆสมมติผู้ชายเนี่ยวันไหนที่รู้สึกว่าอยากให้ตัวเองดูเป็นผู้ดูเป็นแบบลุคเจ้าชู้ลุค bad boy ให้ฉีดมูนเที่ยวผับเที่ยวบาร์ฉีดมูนเลยแต่วันไหนที่รู้สึกว่าอยากให้แบบเข้าถึงง่ายเป็น
ครับ นี่ตัวนี้เลย ใช่
ครับ
กันเองแบบเพื่อนสาวแบบแตะตัวกันไปแตะตัวกันมาให้ฉีดไลท์สีส้มอันนี้คือฉีดแล้วบุคลิกแบบร่าเริงสดใสพูดเก่ง
นี่ ฮะ
มือไวจริงๆยิ่ง
ว่าไอ้น้ำหอมผู้ชายตัวเนี้ยยิ่งโดนเหงื่อมันยิ่งหอม
ใช่หอมมาก
อืม
แล้วรู้สึกว่ามีช่วงที่แบบติดกลิ่นอีตูมเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มันหอมจริงแบบว่า
อืม
แม่
อะไรจะแบบมันแบบว่าไปเป็นผู้ชายแต่ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบชอบเรื่องตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้มารู้จักกับฟินอินแบล็ค
ฟินแบ็ค ค่ะ
แล้วที่สำคัญเนี่ยความสนุกของมาดามฟินคือมันผสมกันได้
ใช่
ครับพี่
ลองผสมฟินอินเลิฟกับฟินอินแบล็คมันก็จะเป็นอีกกลิ่นหนึ่งออกมาเลย
ค่ะ
ครับพี่
เพราะฉะนั้นวันนี้คนที่สั่งมาดามฟินนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อย่างที่บอกฟินอินเลิฟหนึ่งขวด
ครับ
อืม
ฟินอินแบล็คอีกหนึ่งขวด
ค่ะ
ครับ
อย่างของคุณเป็นของผู้ชาย
ค่ะ
ใช่ฟินไลท์
ฟินไลฟ์หนึ่งขวด
แล้วก็มูลหนึ่งขวดค่ะ
แล้วก็ฟินมูน
มูลค่ะ
หนึ่งขวด
ค่ะ
ครับ
วันนี้น้ำหอมสี่ขวด
ค่ะ
อย่างที่มาดามบอกอันนี้เป็นของส่วนตัวมาดามเลยนะฮะ
ค่ะ
ท้าวเวสสุวรรณกับพุทธชินราชรุ่นเสาห้า
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อืม
สององค์
อืม
แล้วก็ผ้ายัน
ผ้ายันหนึ่งผืนค่ะ
อืม
สามร้อยชุด
สำหรับสามร้อยออเดอร์แรกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
สามร้อยมีแค่นั้นอันนี้คือของส่วนตัวที่ให้จริงๆแล้วมาดามรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปันกันไป
ค่ะใช่ค่ะ
ยังอยากได้
วันนี้คุณ add ไลน์เข้าไป at fin fin เก้า
ค่ะ
ครับ
at fin fin เก้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแน่นอนคุณได้ฟินอินเลิฟหนึ่งขวด
ครับ
ฟินอินแบล็คหนึ่งขวด
ค่ะ
ฟินไลฟ์ของผู้ชายอีกหนึ่งขวดฟินมูนของผู้ชาย
ค่ะ อีกหนึ่งขวด
หนึ่งขวด
อีกหนึ่งขวดสี่ขวดนะฮะ แน่นอน
รวมเป็นน้ำหอมทั้งหมดสี่ขวดนะคะมูลค่าเกือบ
ขอ เออ
หนึ่งหมื่น บาทแต่วันนี้จ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ แล้วก็มีพระท้าวเวสสุวรรณนะคะของที่พี่มดเอามาจากพี่มดเลยสององค์แล้วก็ผ้ายันอีกหนึ่งผืนนะคะ
ครับผม
จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะคะลูกค้า add ไลน์ไปเลยที่แอดฟินเก้าค่ะสามร้อยคนแรกเท่านั้นนะคะ
อืม
สำหรับสามร้อยท่านแรกนะฮะ at fin fin เก้า
ใช่ ค่ะ
ครับ
at fin fin เก้า ฟินอินเลิฟหนึ่ง
ครับ
ฟินอินแบล็กหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
นะครับอย่างที่บอกสำหรับผู้ชาย
ฟินไลท์
ค่ะ
ฟินไลฟ์หนึ่ง
ฟินมูน
ฟินมูนหนึ่ง
อ่า
ครับ
น้ำหอมสี่ขวดค่ะ
นั่นแหละครับ น้ำหอมสี่ขวด
ที่พี่เก็บมาพี่ยอมให้เลยใช่ไหมเนี่ย
ไม่หรอกคือพี่เป็นคนที่ถ้ารู้จักแล้วต่อให้เป็นพระอะไรเมื่อนำไปไหนมาไหนคนก็จะให้เยอะอ่ะ
ค่ะ ใช่
ใช่
คนจะให้มันเยอะ
อืม
แล้วสิ่งที่มันทำอะไรรู้ป่ะแจก
แจกเลย
เพราะมันถือว่าไม่รู้จะ
ใจไหมวันนี้ใจไหม
ฮะไม่ใช่แจก
ข้อมือแจกไหม
อุ้ย
พี่มดมีอยู่เส้นเดียว
ข้อมือนี่ไม่อันนี้เล็งมานานนะข้อมือคนอยากได้เยอะนะ
จริงเหรอ
ไม่อันนี้เรื่องจริงนะข้อมือพี่สายอันเนี้ยผมอะมองแล้วแบบโอ้โหปกติ
อืม
อ่ะ
พี่มดจะไม่ค่อยใส่อะไรนะ
สำหรับสามสิบท่านแรก
อุ้ย
มา
สายอย่างเงี้ยไม่รู้แหละสามสิบอันนี้อันนี้เส้นเท่าไหร่อ่ะ
เอาดีพี่ โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยพูดไม่ได้
พี่มดพูดขนาดนี้ก็เป็นพันแล้ว
ก็ไม่รู้แหละคุณ add เข้ามานะฮะ
เฮ้ย
at f i n fin เก้า
ค่ะ
ครับ
แม่แต่อันนี้แจกหมดไม่ได้
at f ก็สำหรับมีอยู่สามสิบเส้นใครได้
อ่ะเขาใครได้ก็ได้ไป
มีอยู่สามสิบเส้นใครได้ก็ได้ไป
โอ้โห
อ่ะใครได้ก็ได้ไป
นะครับวันนี้คุณได้ฟินอินเลิฟหนึ่งฟินอินแบล็กหนึ่งแล้วก็สำหรับผู้ชายฟินไลฟ์หนึ่ง
ครับ ฟินไลท์ ฟินมูน
แล้วก็ฟินมูลหนึ่งค่ะ
ฟินมูนหนึ่งเพราะฉะนั้นน้ำหอมสี่ขวดจากหมื่นบาทวันนี้เหลือพันเก้าร้อยเก้าสิบมาดามขอมอบให้นี่เลยฮะ
ครับ
ค่ะเหรียญ
ท้าวเวสสุวรรณกับพุทธชินราช
ค่ะ
กับพุทธชินราชกับพระนเรศวร
พระเรศวร
ใช่แล้ว
ครับ
แล้วก็ผ้ายัน
ก็ยันอีกหนึ่งผืนค่ะ
ครับ
นี่แบบนี้ค่ะ
อันนี้เป็นของส่วนตัว add ไลน์ฮะ at f i n fin เก้าฮะ at f i n fin เก้า
ค่ะ
วันนี้ทั้งหมดอันนี้คือปรากฏการณ์ท้าวเวสสุวรรณสำหรับองค์ที่อันที่มันใส่อยู่อันเนี้ย
ใช่
ยอมให้เลยเหรอ
จะอันนี้จะปลุกเสกวันที่สี่เมษายนนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ
คนที่ได้ที่เป็นผู้โชคดีเนี่ย
ต้องหลังสี่เมษายนนะ
จะ ต้องหลังสี่เมษายนได้รับนะคะเดี๋ยวเราจะส่งไปให้ตามไปให้อีกทีนึงเพราะว่าอันเนี้ยพิเศษของพี่มดคนเดียวคือได้ใส่คนเดียวในประเทศไทยตอนนี้
โอ้โหได้ตามพี่มดด้วย เฉพาะกี่สายนะ
ไม่รู้แล้วแต่ใคร
แล้วแต่แล้ว
สามสิบเซนใครโชคดีก็ได้ไปแต่
โชคดีก็จะ ได้ไป
โอ้โห
ว่าสามร้อยเนี่ยได้แน่ๆแล้วนะคะสามชิ้นตรงนี้
ครับ
ค่ะ
at f i n fin เก้านะฮะและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลคือปรากฏการณ์ท้าวเวสสุวรรณที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราได้ตามไปมู
ครับ
กันเกือบครบทุกที่ที่เราเคยไปกัน
ขนลุกมาก
ครับ
มานะฮะวันนี้ขอบคุณคุณซามากฮะ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณทรายครับผม
ลง
ค่ะ
ตอนนี้มีคนพูดถึงพระอาจารย์ออสกันเยอะมากๆคุณจะเชื่อไหมฮะคนมารอกันอย่างนี้แต่ตีหนึ่งเราจะตามไปมูกันตะกรุดลูกปืน คือเขาจะคอยเตือนเรา
ใช่ครับ ไม่ได้เจิมแค่รถยนต์เจิมเครื่องบินด้วย
รถพลิกคว่ำสี่ตลบอ่ะมันเหมือนกับมีคนมาบังเราไว้
โอ้